สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube นะครับ แล้วก็เพจ Facebook สายน้ำมากินนะครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนท่อนะครับ ท่อช่างมวลศาลเจ้าไก่ต่อนะครับ ก็อย่างที่ผมไปถ่ายคลิปที่ร้านมานะครับผม มันมีหลายเสียงนะ มันมีอย่างมันมีสีแดง สีเอ่อสีขาวนะครับ สีอะไรวะ สีน้ำเงิน แล้วก็สีอะไรนี่แหละ ผมก็จำไม่ได้แล้ว แต่ว่าแต่แต่ละสีมันจะอ่าแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็เขาบอกทั้งมวลเขาบอกว่า ถ้าใช้งานไถก็แนะนำไถดันน่ะ ก็เป็นอีกเสียงนะครับ แล้วก็ปั่นอ่าปั่นปั่นนาหรือว่าอะไรเนี่ยก็ใช้เสียงหนึ่งหรือใครชอบดังๆก็เขาก็ไม่ว่านะครับ แล้วก็มีแบบอะไรวะสองระบบในในตัวเดียวกันด้วย ท่อนะครับ กับหัวกับหางดังกับด้านอีกด้านหนึ่งดังเอ่อดังดังเสียงนุ่มกับอีกอีกด้านหนึ่งดังดังเสียงดังเออประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยว ก็ถอดไม่ยากนะครับ ถอดอะไรไว้ไอ้เท่าถอดตรงนี้ไงน็อตเบอร์สองสองตัวนะครับ
ใช่ใช่ สิบสองสองตัว แล้วก็ถอดนี่ออก
อ่า แล้วก็ถอดไอ้นี่นี่ฝา ฝาตะแกรงตัวนี้นะครับ ออกมันน็อตแค่ทั้งหมดหกตัว แต่ว่าต้องต้องแจ้งทางทางร้านด้วยนะครับ ว่ารถ
ร้อนดิแป๊บเดียวเองไง
เออรุ่นไหน เพราะว่าเดี๋ยวเขาได้จัดมาให้นะครับ มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ร้านช่างมวล คือตัวเนี้ยพันสองนะครับ คอพันสองแล้วก็ท่อพันห้านะครับ เลือกเสียงได้ แล้วก็มีแบบว่าเลดอ่าชุบเลดหรือชุบอะไรวะจำไม่ได้อีกแกความจำสั้นเหลือเกิน อันนั้นจะใบละเอ่อเท่าไหร่วะ น่าจะไปดูในคลิปที่แล้วนะ ผมก็จำไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันเป็นเป็นค่าชุบชุบเลดนะครับ <coughs> ถ้าของเก่ามันจะมีพักแบบนี้ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ เดี๋ยวจะไปไถไถไถที่ให้ดูนะครับ ฟังเสียงว่าเสียงจะแน่นแบบไหนนะครับ
ขับมันหน่อยเดี๋ยวร้อน
ร้อนในทอยเสีย นี่ ก็จะมีห่วงรัดมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวแกะก่อน แกะก่อนนะครับผม
ต่ออย่างนี้เลยเหรอ
เออ นี่นะครับ ถอดไปแล้ว พัก ถอดรถไถ
ประมาณนี้ใช่ไหม
เออ นี่แหละ เอาน็อตใส่
เหล็กเขาหนาดีเนาะ
อืมเหล็กหนาใช้ได้นะครับ ของเขาดามตรงนี้มาด้วยนะ นี่นะครับ ก็ถอดระวังประเก็นด้วยนะครับ มันมีประเก็นท่อไอเสียอยู่นะครับ เดี๋ยวไปติดกับของเก่าแล้วก็ไม่ได้ใส่ เดี๋ยวไฟแลบเครื่องนะครับผม เดี๋ยวรอดูตอนประกอบ ใส่นะครับทรงจะออกมาแบบไหน เสร็จแล้วนะครับผม นี่จะออกมาทรงนี้นะครับ ตรงเป๊ะนะครับ เนี่ยศูนย์ได้ศูนย์พอดี แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันหน่อย นี่ อันนี้อันนี้เป็นแบบเสียงกลางนะครับมันจะมีเสียงดังกว่านี้ เสียงดังรู้สึกว่ามันจะดังกว่านี้เยอะนะครับแล้วก็มีเสียงเสียงนุ่มแล้วก็เสียง เออจำไม่ได้ละมันมีอยู่ในไปดูในคลิปนะครับแต่ลองเบิ้ลเบิ้ลหน่อย เออ อ่า ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองลองไปทำงานดูว่า เสียงมันจะเป็นแบบไหนนะเวลาทำงานครับอันนี้มันเบิ้ลตัวเปล่าอาจจะยัง ดูไม่รู้นะครับปะ เอ๊ะเสียงเพราะนะครับอันนี้เสียงเพราะ แต่ถ้าเอ่อ มันจะมีอีกใบหนึ่งนะพี่ว่าเป็นเป็นกลับกลับอย่างนี้ลงนะครับมันก็จะเป็นเสียงดังกลับอย่างนี้ลงจะเป็นเสียงนุ่มเออ ไปกันได้วะ อ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงตอนทำงานนะครับ นี่นะครับผมก็เสียง ประมาณนี้นะครับ ไม่ดังจนเกินไป อ่า เสียง คล้ายๆแล้วอ่า ลองฟังดูนี่ครับมันจะเสียงคล้ายๆเสียง เสียงฟอร์ด เสียงดังเพราะนะครับนิ่ม นี่ แต่ใครชอบแบบว่า อะไรนะแบบเสียงไม่ดังก็ เอาสีอื่นมานะครับแต่ใครชอบแบบว่าโวยวายเอะอะ เอ่อสไตล์แบบว่า ดังๆ ก็มีนะครับ เปลี่ยนถ้าเรามีคอยแล้วเราก็ไม่ต้อง ไม่ต้องซื้อคอมานะคอไอ้สีดำๆนะครับคอมันอะซื้อซื้อแต่ท่อมาเปลี่ยนก็ได้ หรือใครแบบ แบบว่าอยากได้อะไรนะ สองใบ อยากซื้อมาไว้เปลี่ยนแบบเสียงเงียบกับเสียงดังก็มี มี อ่าเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับสามารถสั่งได้แล้วก็เก็บเงินปลายทาง ถ้าใครอยากได้ก็ โทรไป นะครับแต่ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะครับ เดี๋ยวช่างเขาถ้าว่าโทรไปปรึกษาช่างนะเดี๋ยวช่างเขาจะบอกนะครับว่า อ่ารถใช้ทำงานแบบไหนควรจะใช้เสียงแบบไหนดี เขาจะแนะนำมาให้ครับถ้า ปรึกษาได้ช่างมวลบอกว่าปรึกษาได้นะครับ นี่นะไม่ดังกันเกินไป อ่ะก็โอเคนะครับ วิดีโอคลิปนี้นะครับก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ